วันนี้เราจะพามาชม ไม้นะครับผมที่กลายเป็นคด พูดง่ายๆก็คือว่าขึ้นขึ้นคดทั้ง ทั้งต้นนะครับผม เป็นลักษณะที่ว่าผิดจาก ไม้ทั่วไป แต่ที่ที่พิเศษสุดก็คือ เป็นไม้มงคลมงคลนี่หมายถึงอะไรครับผม มงคลนี้คือว่าเป็นความเชื่อ แต่โบราณ เรียกว่าไม้ขือผีหรือว่าประตูเงินประตูทองนะครับ ก็ลักษณะ จะมีวงกลมเหมือนประตู อันนี้จะพิเศษมากคือว่า พูดง่ายๆคือว่าลงเป็นเหมือนพญานาคเลย ครับผม ก็พูดง่ายๆลงทั้งทั้งต้นเลยครับผม ก็เป็น โทนสิทธิ์อีกอีกอย่างหนึ่ง ก็จะเป็นช่อง สองช่องนะครับผมหรือว่าสองประตู ทั้ง คำตอบที่ว่า ละเอียดคืออยู่ใน YouTube มีนะคำตอบนะครับผม ครับ สวยมาก ถ้าเอาไว้ตรงประตูบ้านหรือว่าหน้าบ้านให้ตรงกับ ทางเข้าออกนี่จะเป็นมงคลขับไล่พลังงานไม่ดี นะครับผม โหนี้ไม่ไม่เคยเจอนะ ถ้าลักษณะนี้ ถ้าเป็นรากไม้ธรรมดานี่ก็โอเคพอพอเคยเจออยู่ อย่างนี้ก็เหมือนกับมันทนสิทธิ์ลง เป็นลายหรือว่าคล้ายๆเกล็ด ลงลงทั้งทั้งต้นเลยครับผม